สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาหน้าชัดหลังเบลอเวลาถ่ายรูปหรือถ่ายภาพนะครับ สังเกตนะครับตัวละครผมชัดมากแต่ข้างหลังเบลอนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ให้กด อี เอส ซี ครับไปที่ Settings จากนั้นครับผมไปที่ Graphics เลื่อนลงให้สุดนะครับ เกือบสุด เราจะเจอคำว่า In Game ตรงนี้ครับ ปรับ Off นะครับผม กด Space Bar รอบหนึ่งครับ กด Enter กด Enter อีกรอบครับ สังเกตครับ เห็นไหมชัดหมดแล้วนะครับ ดูข้างหลังครับ ชัดไปหมดนะครับ อ่า เปิดให้ดูอีกรอบนะครับ ว่ามันไม่ชัดนะ ถ้าเราปรับตรงนี้เป็น on นะครับผม อันนี้เน้นสำหรับคนที่ไม่เน้นภาพสวยครับ เน้นยิงหรือว่าเน้นต่อยนะครับ ถ้าเรามองแล้วมันเบลอปุ๊บเนี่ย มันจะมีปัญหาครับ สังเกตไหมครับ อ่ะโอเค ให้เราปรับ off ตรงนี้นะ อันนี้ผมแค่โชว์เฉยๆว่า อันนี้มันปรับ on เห็นไหมครับข้างหลังเบลอหมดเลย ถ้าเราปรับ off เนี่ย ก็คือมันไม่เบลอนะครับ อ่ะ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่า ตรงนี้นะ ปรับ off นะ จะไม่เบลอ โอเคนะครับผม เข้าใจนะครับ โอเค สวัสดี